ไหน ไหน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
รถโยกเลย
โยกเลยโยกเลย นี่ พิงแมนพิงแมน
ฮะ
รู้ไหมทำไมพี่ถึงให้เอง spawn ไอ้ฮอลำนี้มา
อ่า
มีแผนการชั่วร้ายบางอย่าง จะมาให้พิกแมน
เฮ้ยแผนอะไร
ช่วยเว้ยเห็นตรงตรงนู้นไหมตรงโขดหินตรงนู้นน่ะ
อ่า ว่ามา อ่า
เดี๋ยวส่องให้ดู
อ่า
อ่านั่นน่ะ
อ่ะผมส่องด้วยส่องด้วย
แซมแซมมันจะมาตีประจำเลย <laughs> แซมมัน
ตีอะไรอ่ะ
แซมมันจะมาตีกับ ประจำเลยตรงเนี้ยแถวๆนี้แหละเออแล้วฮอลำนี้มัน stealth ใช่ปะ
อ๋อ โชงเชงโชงเชงเลยปะ
เออ
อ่า
ฮอลำนี้มัน stealth ใช่ไหมมันจะไม่เห็นใน map เว้ยพอพิกแมนอ่าพอแซมมันมาเข้าจุดปุ๊บเนี่ยตอนที่มันกำลังแบบกำลังแบบสวีวีวีอ่ะอันนั้นอ่ะคือมันจะโดนล็อกไว้มันไม่สามารถที่จะแบบขยับไปไหนได้ใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
จังหวะนั้นแหละกูจะยิงกับมันทิ้ง <laughs> พอเราขึ้นฮอปุ๊บยิงกระบี่ทิ้งเลย
อ่า
อ่าแล้วเราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นฮอไว้สวัสดีคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมแผนการอันชั่วร้ายกันคุณผู้ชมไอฮอนี้มันเป็นฮอ stealth นะพอขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไม่เห็นตัวผู้เล่นใน map เลยอ่าเดี๋ยวแซมจะไม่รู้ว่าเราแบบแอบ
ขึ้นไว้
stealth อยู่แถวนี้ <laughs> พอแซมมันขึ้นตีกับปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้ยจะเอาฮอขึ้นแล้วก็ยิงก็ <laughs> ไปไปจัดไปรอเหยื่อเข้าจุด
บินเลยเหรอ่ะ
เออบินเลยบินเลยเออ
ขึ้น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 อ่าดิดิหันมุมสวย
ไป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 สูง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 กว่านี้อีกได้ปะ
ๆสูงกว่านี้โอเค
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่แมนมาแล้ว
ด้านล่างละ
เออมาแล้วมาแล้วแล้วนี่ไงไม่เห็นเราใน map จริงด้วยเอ้ยเจ๋ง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 
อ่าหันหันหัน
มันคงไม่ไม่สังเกตข้างบนหรอกมั้งขอแบบเทียบสวยๆนะพี่แมน
เทียบสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนโอ้แล้ว snipe ซูมไม่ได้ด้วยไปอีกไปอีกไปข้างหน้าเลย
ๆอ่า ซูมไม่ได้เหรอะ
ไปด้านหน้าเลยโอ้ซูมไม่ได้จริงด้วยว่ะพี่แมนลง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 
ลงลงลง
ลงลง
ได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องใกล้เลยอ่ะพี่แมน
โอ้โหจอดเทียบเลยไหมล่ะ
ไป เออใกล้เลยใกล้เลยไปใกล้เลยไปใกล้เลย
จอดเทียบเลยไหมล่ะ จอดเทียบเลยไหมล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหต้องใกล้กว่านี้อีก <laughs> ลงลงลง ลงแนวดิ่งลงแนวดิ่งลอยตัวเลยแล้วกันลอยตัว ไหน ไหน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
รถโยกเลย
โยกเลยโยกเลย นี่ เดี๋ยวดึงแซวดึงแซวเข้าดิสมาก่อน
คุณทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยน้องเขาอย่างสวยเลยมึงทำอะไรเนี่ย คุณคุณมาดูหน้าน้องเขาดิไอ้เหี้ยหน้าน้องอย่างสวยเลย
ไหน ไหนเออว่าโอ้โหสวยจริง
โอ้ยเหี้ยคุณทำอะไรเนี่ยนะจ๊ะกว่าจะหาเจอ
โอ้ของจริงเลย โอ้แซม
ขับรถอย่างนาน
นี่ผมมากับฮอ stealth
เนี่ยคุณมาคุณมาดูเลยเนี่ยผมผมไอเนี่ยพลิกพลิกตัวน้องเข้ามาแล้วเนี่ยคุณมาดูเลยโอ้โหเทพจ่าคุณทำอะไรเนี่ย
ไหนวะ
โอ้โห
โอ้แซมกูแอบมาตีอีกแล้วนะ
แต่ ซูม
ผม
เข้า
หน้า
มาลอง
จี ที เอ
ชัด
รถผมได้ผมได้รถใหม่เนี่ยคุณมาซูมดูดิน้องอย่างสวย
มาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ ไหน
ๆเนี่ยซูมหน้าชัด
เลยดูดิ
เออว่าโอ้โหคนนี้สวยจริงว่ะ
ๆเออ
โอ้โหเทพจ่าโอ้โห ผมมาลองรถไงผมเห็นพิกพิกแมนแบบเออถ้าซื้อรถใหม่ก็จะแบบจะเอามาตีไง
อ๋อ อ๋อ ซื้อรถใหม่มันก็ต้องลองหน่อยใช่ไหม
ใช่ก็
เออ
ก่อนที่
ต้องลอง
ลอง
ไปทำ
รถ
รถ
ทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้อ๋อมันต้องมันต้องลองก่อนโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจไปแซมเจอกัน
ใช่ เห็นไหมผมก็ต้องชาปนกิจน้องเขาก่อน
เอารถไปไกลๆกัน
โอ้
โอ้โหเผาให้ด้วยสุดยอดว่ะน้องชื่ออะไร
น้องเขาชื่อว่า กัน
โอ้น้องกัน
นี่กันกันในมือกูเนี่ยนี่
<laughs>
เออ ไอ้สัตว์
เทพจ้า
ฮะ
เทพเสียเอาอีกแล้ว
ไหนวะ
ที่เดิมเลย ว่าขับไปนู่นแล้วน่ะ
โอ้โหเชื่อรอบนี้ไปยังไกลเลยกูไปยังไงดีวะเนี่ยทีเนี้ยอุตส่าห์มาแอบรอตั้งนานเช้าแล้วด้วยดิประเด็น
โอ้โห โอ้ อืม
วิ่ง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 พิกแมนวิ่ง
วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยสับเลยสับเลย
สับอยู่ผมสับอยู่
สับสับสับเลยอย่าได้ช้า
เดี๋ยว
อย่าให้มันนาน
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเรา
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอาโอ้ตีแม่งตั้งแต่หัววันเลยเหรอวะแซมของจริงเกิน อยู่ไหนวะ
โอ้โห
โคตร
หลังหินเหรอ
หลังหินเลยเหรอ
โอ้โหไกลไกลจัด
<laughs> แอบอ่ะมันกลัวเรามาดักว่ะแซมมันจะรู้แกววะ
โอ้โห นั่นไงผมเห็นรถแล้วน่ะ
ไหนวะพิกแมน
โอ้โหวิ่งฉีกมาทางเนี้ย
ฉีกทางไหนอ๋อฉีกออกขวา
นี่ไง นี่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 ผมเห็นมุมมุมนี้เห็นมุมนี้เห็นนั่นไงคุณเห็นรถยัง
ตรงไหนวะ
น่ะนั่นน่ะคุณซูมไปดิตรงชื่อเลยซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้าย
อ๋อซ้ายอีกใช่ไหมอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันมันต้องไปใกล้ๆหน่อยมันยังไม่เห็นมุมนี้มันยังยิงไม่ได้มันโดนล็อกอยู่แซมมันโดนล็อกอยู่ฟึบ
นั่นน่ะเห็นปะ อ่า
นี่ไงโอ้โหเน้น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 ไป
เน้นเน้น เน้นเน้นเรียบร้อย เขาจะสวน
ไอ้เหี้ยสุดกู แซมแซม
เออเหรอ
คุณลองรถใหม่อีกแล้วเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยังไม่เสร็จเลยมันดองรถอยู่
ลองทำไมทุกวันวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
อือ
โอ้โห
โอ้โหใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆคุยมีโอ้โห
อือ
โอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่แม่แซมมันบ้าไปแล้ววะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆ
อือ อือ
โอ้
อือ พวกมึงอีกแล้วพวกมึงอีกแล้ว โอ้ย
แซมคุณคุณเข้าใจคำว่า family
เฮ้ยเอ้ยโหแบบมันจะเช้าแล้วว่ะมันได้ มันไม่มีแล้วผมก็ต้องมานั่งรอมืดอีกเนี่ยโอ้โหเทพเจอ
แล้วคุณจะตีทำไมผมก็อยากจะรู้แค่นี้แน่
มัน มันเป็นโหมันเป็นการเจิมรถมันต้องตีให้เสร็จ
เจอ
แบบเจิมทุกคันแบบนี้ทุกคันอย่างนี้ใช่ไหม
เออแบบนี้ทุกคันแบบโอ้โหจะได้แบบหมานๆไงโชคดี
อ๋อโชคดี
เออแบบไปที่ไหนคนก็อยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเสน่ห์เสน่ห์ทำเสน่ห์รูปแบบหนึ่ง
เออใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอ้ประเทศประเทศประเทศไทยอะไรมีหน้าหน้าทองใช่ไหม
เออเรื่องอะไรนะ
เออเฮ้ยเบาะทองเบาะทอง
<laughs>
กูว่ามันจะขาวอ่ะดิบอกขาวอ่ะดิ
เออ
เบาะทอง
เอา แล้วตำรวจมายิงใครเนี่ยเอาชิบหายแล้ว
เออ เออ
ผมแจ้งความผมแจ้งความ
นั่นเลยดิ
คุณคุณคุณ
ตำรวจมัน ผมแจ้งความมันตีผม เฮ้ย
โอ้ไล่สุดด้วยตำรวจ
ผมผมจะป้อง
ตำรวจจริงมัน
ผมผมจะปกป้องคุณเองแซมเออปกป้องคุณเองวิ่งลงทะเลไปเลย
เอาดิคุณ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 ยืนขวางผมดิยืนขวางผมดิ
เอะดิเออผมขวางคุณเองอะดิ
เอาดิเออคุณเออเอาดิเอาดิ
แล้วคุณจะให้อภัยผมไหมล่ะ
อ่ะ
เออคุณยืนขวางผมดิ
อะดิอะดิ
เออเออเออ
เนี่ยเนี่ยอะดิเออ
ตำรวจยิงประชาชนตำรวจยิงประชาชน
โอ้ย
เออเออ เออขวาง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 นี่ไถ่โทษ
เออ
โอ้ยโอ้ย
ไถ่โทษ ไถ่โทษไถ่โทษไถ่โทษ
โอ้ยโอ้ย
เออ
เออเออ
โอ้ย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 
เอออย่าอย่า
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ให้อภัยแล้ว
ให้อภัยให้อภัยสิบเปอร์เซ็นต์นะแซม
ปล่อยกูตาย เออให้อภัยสิบเปอร์เซ็นต์พอ
โอเค
แม่นซะด้วยไง
มึงดูพี่แม่ดูดิแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบแล้วดูยิงคนแล้วสบายตัวเลยเหมือนไอ้จ่าตีฟเลย
โอ้
ตีกไหม คืนนี้ตีกไหม
แผลที่กลางหำคือความอับอายของนักดาบ
มาดิ นี่นะ
สัตว์